ด่วนครับ F สิบหก ผนึก Gripen ล่าเหยื่อกระทืบซ้ำ บึ้มสนั่นถึง สาม ลูกเต็มๆ ทำสะพานใจจุมเนี้ยขาดเครื่องทันที Gripen บินไปอีกฟากถล่มไข่ใส่คลังเก็บกระสุนของฐานเขมรเกลี้ยงเป็นจุนในพริบตา ตัดกำลังเขมรเป็นอัมพาต โดยเราก็มาอัปเดตด่วนๆกันต่อนะครับ หลังมีรายงานว่าเขมรรีบวิ่งหนีทันที เพราะภารกิจทัพฟ้ายังไม่จบ ถล่มต่อรอบสอง หลังเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีสะพานใจจุมเนี้ยในพื้นที่ทมดดา อำเภอเวียวเวง จังหวัดโพสัตของกัมพูชาถูกทำลายลงแล้ว หลังเครื่องบินรบ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทย ได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิด สาม ลูกซ้ำอีกครั้งต่อตำแหน่งดังกล่าว จนสะพานถึงกับขาดเครื่องใช้งานสัญจรไม่ได้อีกต่อไป โดยก็ระบุว่าไว้ดังนี้ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทหารไทยยังคงใช้เครื่องบินขับไล่แบบ F สิบหก ทิ้งระเบิดทำลายเป้าหมาย สะพานใจจุมเนี้ยจำนวนหนึ่งลูก ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีทิ้งระเบิดทำลายเป้าหมายสะพานชัยชนะอีกจำนวนหนึ่งลูก และเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีได้ทิ้งระเบิดทำลายเป้าหมายสะพานเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่งลูก รวมกันเป็นสามลูก จนสะพานได้ขาดลงเรียบร้อยตามภาพเลยครับ โดยการถล่มไข่ทั้ง สาม ลูกพร้อมกันก็เนื่องจากว่าการทิ้งระเบิดรอบแรกช่วงเช้าวันนี้ทำให้สะพานดังกล่าวได้รับความเสียหายอย่างหนักแต่ยังไม่ขาด โดยสะพานใจจุมเนี้ยทางหลวงหมายเลข ห้าสิบห้า ตำบลทมดดา อำเภอเวียวเวง จังหวัดโพสัตนั้น เป็นจุดสำคัญของเส้นทางการขนส่งกองกำลังบำรุงของฝ่ายกัมพูชา แต่ยังไม่จบครับ ทัพฟ้าจัดให้อีกเน้นๆ ส่งไข่จากพี่ใหญ่ฉลามแห่งอันดามัน หลังเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสาม ธันวาคม เครื่องบินรบขับไล่ เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen ของกองทัพอากาศไทย ได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดใส่คลังเก็บกระสุนของกองทัพกัมพูชาในพื้นที่หนองย่าแก้ว บึ้มสนั่นเละทั้งอาวุธทั้งทหารตุยไปพร้อมๆกัน อย่างไรก็ตามนะครับ ล่าสุดเองด้านกองทัพก็ได้แถลงว่ายึดแล้วเนิน ห้าร้อย ฐานหนองบอน ช่องอานม้า อุบลราชธานี หลังยึดเนิน หกเจ็ดเจ็ด ตอนนี้คุมได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือปากทางช่องอานม้า และนอกจากนี้นะครับ กองทัพภาคที่สองก็เผยว่าต่อกับสถานการณ์พื้นที่ปราสาทคณา ตอนนี้ยึดครบทั้งสี่ที่หมาย ทำลายบันไดส่วนบน แต่ทหารกัมพูชายังคงตอบโต้ด้วยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และการใช้โดรน เอฟ พี วี พุ่งชน โดยทั้งสองฝ่ายตรึงกำลังอยู่ที่บริเวณทางลงบันได โดยตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงนะครับ ทัพไทยได้ปฏิบัติไปแล้วดังนี้ หนึ่ง เข้ายึดที่หมายซัมแต่เนิน หกเจ็ดเจ็ด พื้นที่ช่องอานม้าได้เรียบร้อย แต่ยังอยู่ในระหว่างการปฏิบัติการทางการทหาร สอง พื้นที่คณาเข้ายึดได้แล้ว สาม ที่หมาย อยู่ระหว่างปฏิบัติการในส่วนที่เหลือ สาม พื้นที่ตาควาย ยังมีการรบปะทะอย่างหนัก ผลการปฏิบัติจะรายงานให้ทราบต่อไป สี่ สำหรับพื้นที่สำคัญอื่นๆตลอดแนวชายแดนยังคงมีการสู้รบประปรายสถานการณ์อยู่ในระดับคุมได้และการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเนื่องจากฝ่ายกัมพูชามีความพยายามในการใช้อาวุธปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามายังฐานปฏิบัติการของฝ่ายเรารายการยุทโธปกรณ์และสิ่งอุปกรณ์ที่สำคัญจากการเข้ายึดที่หมายฐานปฏิบัติการของทหารกัมพูชาพื้นที่ซัมแต่และเนินหกเจ็ดเจ็ดดังนี้ หนึ่ง โทรศัพท์แปดเครื่อง สอง สมุดบันทึกการปฏิบัติงานของทหารกัมพูชาหนึ่งเล่ม สาม ลูกระเบิด เอ็ม สองศูนย์สาม เจ็ด ลูก สี่ จรวด อาร์ พี จี พร้อมอุปกรณ์ห้าสิบชุด ห้า กระสุนปืน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นัด หก วิทยุสื่อสาร สิบห้า เครื่อง จากการตรวจสอบในสมุดบันทึกการปฏิบัติงานของทหารกัมพูชาพบข้อมูลแผนผังการวางทุ่นระเบิดและกับระเบิดแสวงเครื่องในวันที่ สิบสอง สิงหาคม หกสิบแปด จำนวน สิบเอ็ดจุดสามสิบ ลูกและกับระเบิดแสวงเครื่องประกอบ ที เอ็น ที จำนวน สองจุดหก ลูกนอกจากนั้นยังพบแผนการเตรียมวางทุ่นระเบิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกสิบแปด จำนวน หก จุดแต่ยังไม่ระบุจำนวนทุ่นระเบิดเอาไว้สำหรับโทรศัพท์ทั้งแปดเครื่องและสมุดหนึ่งเล่มได้นำส่งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบและขยายผลสำหรับพื้นที่ต้องสงสัยว่าจะมีการวางทุ่นระเบิดหรือกับระเบิดปัจจุบันหน่วยได้ทำการควบคุมพื้นที่ดังกล่าวเพื่อเตรียมการให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจพิสูจน์และจะรายงานให้ทราบต่อไป
รับทราบครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ครับกระจาย
โอ้
สวย
เยี่ยม
ยอด
เยี่ยม
ตรงเลย
บราโว
อันนี้ก็สะเทือนแล้ว
เข้าเป้า
เข้าเป้าเข้าเป้า จบภารกิจขอบคุณมาก
เข้าเป้าครับ
หมายเลขสองกดระเบิดครับ
ស្ពានមកដែរណាស្ពានថ្មដាប្រហើយបាត់ហើយនោះហុយថ្គមបងអើយនោះប្រហើយបាត់ហើយនេះពីគ្រាប់បាត់ហើយណាប្រហើយបាត់ហើយហើយបាត់ហើយនោះ
ลายแล้วนะ